สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเว็บของ Marvin Bet นะคะซึ่งมีหลายอย่างให้เล่นเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะโอนไวจ่ายจริงเป็นเว็บใหญ่แล้วก็เว็บดังนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นอยู่ก็น่าจะรู้ว่าเว็บนี้เชื่อถือได้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่าง ที่เราจะมาแนะนำให้ดูกันจะมีหวยรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาลก็จะไม่ค่อยอั้นนะคะ ไม่ค่อยอั้นเหมือนเว็บอื่นถ้าเว็บอื่นคือจะอั้นแล้วแต่ตัวนี้ก็คือมีแค่4353นะคะที่อั้นสำหรับหวยรัฐบาลแล้วก็ถ้าสมมุติว่านอกจากหวยรัฐบาลเราก็จะมีหวยยี่กี่ หวยออมสินมีทุกหวยเลยนะคะหุ้นนอกหุ้นไทยมีหมดเลยนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะเนี่ยยันดาวโจนส์เลยสำหรับหุ้นนอกมีหมดเลยสำหรับใครที่ ชอบแทงหวยเนาะสำหรับคอหวยอันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบเนาะ แล้วก็จะมีสล็อตค่ะสำหรับใครที่ชอบปั่นสล็อตนะ ใครที่ชอบปั่นสล็อตก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยบอกเลยว่าตัวเล่นเยอะมากนะคะแล้วก็นอกจากสล็อตก็จะมีแทงบอลด้วยสำหรับใครที่เป็นคอบอลแล้วก็สำหรับคาสิโนตัวนี้ คือคนนิยมเล่นกันมากเลยนะคะคือตัวนี้เลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าสมมุติเข้าไปที่หน้าแรกปุ๊บนะคะ คาสิโนเข้าไปที่หน้าแรก ก็จะมีตั้งแต่บาคาร่านะคะเนี่ย มี บาคาร่า มีไพ่นะคะ
欢迎光临。
แล้วก็ มีไฮโล ปิดเสียงให้หน่อย
欢迎光临梦幻骰宝游戏。
ค่ะไฮโลตัวนี้คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เขากำลังนิยมกันมากๆเลยนะคะเพราะว่า
开。
ถ้าสมมุติลงสูงนะคะลงร้อยได้ร้อยนะคะจะไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าอื่นเหมือนเว็บอื่นนะคะแล้วก็ที่เขานิยมเล่นกันก็คือจะเป็นแต้มตัวนี้เลยถ้าลง17แต้มนะคะ1ต่อ60เท่ากับถูกหวยเลยนะลง10บาทได้600ลง100ก็ได้ 6,000 อันนี้ถ้า16แต้มก็1ต่อ30 15แต้มก็1ต่อ17 14แต้ม1ต่อ12แล้วก็จะลดหลั่นลงมาอย่าง11แต้ม12แต้มนี้คือมันจะออกบ่อยก็จะได้น้อยหน่อยนะคะแล้วสำหรับตองถ้าตองรวมนะคะ1ต่อ30ถ้าลง100ถูกมานะคะไม่ว่าจะตองอะไรคุณก็ได้ 3,000 แต่ถ้าตองเดี่ยวๆเลยถ้าสมมติคุณมั่นใจจะลงตอง6นะสมมุติจะลงตอง6 1ต่อ180เนี่ยเห็นไหม ถ้า16แต้มใครลง10บาทก็ได้ละ300ใครลง100ก็ได้ 3,000 ส่วนตองสมมุติลงตอง6มันออกตอง6มาก็1ต่อ180ถ้าลง10บาทก็ได้ 1,800 ลง100ก็ได้ 18,000 คือมันเล่นแบบลูกเล่นมันเยอะมากมีหลายอย่างนะคะเนี่ยมีคู่คี่มีสูงต่ำมีหมดทุกอย่างเลยนะคะอันนี้จะเป็นที่คนเขากำลังนิยมเล่นกัน แล้วก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ จะเป็นไฮโลลูกเดียว ลงแต้มเหมือนกันค่ะ จะลงสูงลงต่ำก็ได้ อันนี้คือลง 4 แต้ม 1 ต่อ 4.75 คิดง่ายๆ 1 ต่อ 5 นะคะ ลง 10 บาทก็ได้ 50 บาท คือโอกาสถูกเยอะมากนะคะ ตัวนี้โอกาสถูกเยอะมากเพราะมีแค่ 6 ประตูเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากแทงแบบนี้คุณก็แทงสูงแทงต่ำนะคะ อันนี้จะเป็นไฮโลแบบลูกเดียว แล้วก็มีหลายอย่างเลย มีหลายอย่างให้ไม่เลือก ยังไงก็เดี๋ยวลองสมัครกันเข้ามานะคะ สมัครเข้ามาแล้วก็ลองเล่นๆเสี่ยงๆดูนะคะ การพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลองสมัครที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้นะคะ แล้วก็ลองจิ้มๆดูเผื่อฟลุกเนาะ อ่ะโอเคไงขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ